สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พ่อ ก็มาอยู่ที่วัด ชื่อวัดอะไรนะ ชื่อวัดทวีวรอนันต์นะครับ ก็อยู่ที่ คลอง หลวงคลองหนึ่งปทุมธานีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็บรรยากาศในวัดก็ ร่มรื่นมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับ อันนี้ก็เป็นโซน บรรยากาศข้างหลังวัดนะครับ ก็มี สระน้ำนะครับ มีปลาด้วยนะครับ ส่วนที่ให้อาหารปลาก็อยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับ นั่นนะครับ สามารถไปให้อาหารปลาได้นะครับ ตะกี้ผมก็ไปให้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ฮักนะวัดทวี ตรงนี้ก็เป็น จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ เข้ามาถ่ายรูป กันได้นะครับ บรรยากาศ นี่ครับมันมี มีเก้าอี้ไว้ให้นั่งนะครับ ต้องมาช่วงเย็นๆนะครับ จะไม่ร้อน ข้างๆนี่ก็จะเป็นที่ไว้ให้ นั่งเล่นถ่ายรูปนะครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ มีที่นั่ง เยอะแยะนะครับ มานั่งเล่นโทรศัพท์อะไรได้นะครับ อยู่ ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้นะครับ อากาศร่มรื่นนะครับ มีหน่อไม้ด้วยครับ ก็นั่งอยู่ ท่ามกลางกอไผ่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ นี่เดี๋ยวพามาดู ช้างนะครับ ใครว่างๆก็มาเที่ยวได้นะครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ